กลับมาแล้วนะครับข่าวหวนดวงบายดวงD นะครับวันนี้ไปส่องเพจของแม่หมอไอซ์แมรี่เจนนะครับล่าสุดออกมาโพสต์ถึงเรื่องราวของการงานก้าวหน้า7นักษัตรลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดวงเปิดทางปังรับปีใหม่เดี๋ยวนี้นตี้อ่านให้ฟังดีกว่าว่าเรื่องราวเป็นยังไงนะครับโดยอาจารย์ออกมาโพสต์เป็นรูปภาพนะครับระบุว่า1 2 3 4 5 6 7 7นักษัตรนะครับ มีเกณฑ์นะครับดวงดีชีวิตกำลังจะมีข่าวดีนะครับการงานก้าวหน้านะครับดวงเปิดทางทำอะไรก็จะได้เงินนะครับมีเกณฑ์ ขยับขยายด้านเกี่ยวกับเรื่องของ แผนงานต่างๆนะครับจะได้เงินก้อนนะครับนำเงินมาต่อยอดสิ่งที่ทำนะครับแล้วก็เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับขอพรก็จะสมหวังนะครับมีดวงจะได้พบเจอกับมิตรบริวารที่ดีนะครับการเงินการงานหลังจากนี้จะเด่นมาก เริ่มมองเห็นการเติบโตของอนาคตนะครับและ7นักษัตรนี้นะครับได้แก่นักษัตรคนที่เกิดในปีจอ กุล วอก ชวดมะโรงมะแมและมะเมียนั่นเองครับอ่ะใครที่ชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับข่าวหวนดวงแล้วอยากให้เราไปอ่านข่าวของมาดูท่านไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับวันนี้ไปแล้วบาย